คุณเคยมีคำถามนี้ไหมครับ ธุรกิจมันเพิ่งเริ่มอ่ะ ยังไม่มีฐานลูกค้าจะหาลูกค้ารายแรกได้จากที่ไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำถามที่คนทำธุรกิจทุกคนต้องเคยถามตัวเองหรือถามคนรอบข้างนะครับ โดยเฉพาะธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่เนี่ยปัญหาเนี่ยคือปัญหาหลักเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Entrepreneur หนึ่งศูนย์หนึ่ง กันอีกแล้วนะครับ รายการที่จะพาคุณเข้าใจในการทำธุรกิจแบบไม่ขายฝัน แต่ลงมือทำจริงได้เลย จากผมเต๋อนะครับ นักธุรกิจที่มีประสบการณ์การทำบริษัททัวร์มา สิบหก ปี และเปิดร้านอาหารมา สี่ ปีนะครับ บอกได้เลยว่าแม้แต่แม้แต่ตัวผมเองเนี่ยทำธุรกิจมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ อย่างนะครับ จนกระทั่งมาลงตัวที่บริษัททัวร์ที่ทำได้นานที่สุด หรือแม้กระทั่งร้านอาหารที่เพิ่งมาเปิดตอนช่วงโควิดเนี่ย ปัญหาการจะหาลูกค้าคนแรกเนี่ยบอกได้เลยว่าผมนี่เชี่ยวชาญในการตอบคำถามนี้มากๆเลยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันตรงๆว่าธุรกิจเริ่มต้นใหม่และจะหาลูกค้าได้อย่างไรแบบไม่ต้องง้อดวง ไม่ต้องใช้งบเยอะ ฟังให้จบแล้วคุณจะได้ เจ็ด แนวทางที่สามารถทำได้เลยทันทีครับ ขั้นแรกนะครับ คุณต้องเข้าใจความจริงก่อนเริ่มทำธุรกิจใดๆก็ตามนะครับ สิ่งที่คุณต้องเข้าใจก็คือ ลูกค้าไม่ได้ซื้อของเพราะคุณเปิดร้านหรือคุณมีเว็บไซต์หรือคุณมี Facebook แต่เป็นเพราะว่าคุณน่ะสามารถแก้ปัญหาบางอย่างให้พวกเขาได้ ลูกค้าไม่ได้สนใจแบรนด์ใหม่เลยนะครับ ไม่ว่าจะใหม่แค่ไหนใหม่หนึ่งวินาทีที่แล้วหรือใหม่หนึ่งปีที่แล้วไม่ได้มีประโยชน์ ลูกค้าไม่ได้รอให้คุณมาโพสต์นะครับ ลูกค้าไม่ได้อยากฟังคุณเล่าเรื่องของตัวเอง แต่เขาอยากรู้ว่าคุณช่วยลูกค้าของคุณได้ยังไงนะครับ ดังนั้นถ้าเราทำธุรกิจเนี่ยอยากให้คุณมี mindset ที่ว่าเราจะไม่เริ่มจากคำว่าคุณขายอะไร แต่อยากให้เปลี่ยนเป็นคำว่าใครเจอปัญหาอะไรและอะไรที่เป็นความถนัดของเราหรือเป็นสินค้าของเราเนี่ยที่สามารถช่วยตอบโจทย์ในจุดนั้นของเขาได้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมอยากจะมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมการหาลูกค้าใหม่เนี่ยมันถึงกลายเป็นเรื่องยากสำหรับธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ปัญหาแรกก็คือไม่มีใครรู้จักเราเลย ธุรกิจไม่มี brand awareness ไม่มี track record ไม่มี testimonial ไม่มีรีวิว ลูกค้าไม่มีความไว้วางใจในตัวเราแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยที่ทำบริษัททัวร์นะครับ บอกได้เลยว่าการขายงานบริการซึ่งลูกค้าจะไม่เคยเห็นสินค้าหรือบริการของเราเป็นรูปเป็นร่างมาก่อนเนี่ย ลูกค้าจะดูรีวิวเยอะมากๆ เพื่อจะใช้รีวิวเหล่านั้นน่ะในการตัดสินใจ แต่ว่าตัวผมเองที่เพิ่งเริ่มทำบริษัททัวร์เนี่ยรับรองว่าไม่มีรีวิวแน่นอนครับ เลยกลายเป็นเรื่องยากยากมากๆ ที่จะขายงานบริการซึ่งลูกค้าไม่สามารถสัมผัสหรือเห็นอะไรของมันได้เนี่ยจะสามารถตัดสินใจซื้อบริการของผมนะครับ ปัญหาที่สองคือ งบประมาณมีจำกัด ธุรกิจใหม่เนี่ยมักมีเงินทุนน้อย ไม่สามารถลงโฆษณาใหญ่ๆ จ้าง Marketing Agency ราคาแพงๆได้ หรือแม้กระทั่งการแค่ไปออกบูธตามห้างหรืองานเทศกาลต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นงบประมาณที่ค่อนข้างเยอะในการทำธุรกิจสำหรับธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นแล้วนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะไม่ได้กันงบส่วนนี้เอาไว้ด้วยซ้ำนะครับ ปัญหาที่ สาม คือไม่รู้ว่าลูกค้าอยู่ที่ไหน เรามีสินค้าดี แต่เราอาจจะไม่รู้ว่าคนที่ต้องการสินค้าของเราอ่ะอยู่ที่ไหน ใช้แพลตฟอร์มอะไร มีพฤติกรรมยังไง เราจะออกแบบหน้าร้านของเรายังไง เพื่อดึงดูดกลุ่มลูกค้ากลุ่มนั้นให้เดินเข้ามาที่ร้านของเรา ให้เดินมาที่หน้าเพจ หน้าเว็บไซต์ของเรา อันนั้นคือจุดที่เราต้องรู้ปัญหานี้ก่อนนะครับ ว่าเราจะเราจะได้เริ่มต้นแก้ปัญหาได้ถูกจุด ปัญหาที่สี่คือการแข่งขันนะครับ การแข่งขันสูงมาก ทุกวันเนี่ยตลาดเต็มไปด้วยคู่แข่งที่มีแบรนด์แข็งแกร่งกว่า ขายราคาถูกกว่า มีบริการดีกว่า มีรีวิวเยอะกว่า แต่ว่าไม่ต้องท้อนะครับ วันเนี้ยเราจะมีวิธีแก้ปัญหาเหล่านี้ทั้งสี่ปัญหาเนี่ยที่เป็นปัญหาหลักของคนที่เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่นะครับ มาฝากกัน พอเราเริ่มจากคำที่ว่าเราปัญหาของเราเนี่ยสามารถแก้ไขอะไรให้ลูกค้าได้แล้วนะครับ เราอ่ะต้องเริ่มทำความรู้จักกับลูกค้า ขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดในการเริ่มต้นธุรกิจนะครับ คือเราต้องรู้จักลูกค้าของเราให้ดี หรือที่เราเรียกว่าการคิด customer persona นะครับ ลักษณะของกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเป็นยังไง อายุเท่าไหร่ อาชีพอะไร รายได้เท่าไหร่ อยู่ที่ไหน มีปัญหาอะไร ใช้ชีวิตยังไง ชอบช้อปปิ้งกันช่องทางไหน ใช้โซเชียลมีเดียอะไรกันบ้าง ซึ่งกลุ่มเนี้ยคือกลุ่มหลักที่เราต้องคิดออกมาในเบื้องต้นก่อนเลยนะครับ ว่าลูกค้าของเราจะมีหน้าตาเป็นยังไงเพื่อที่เราจะได้ทุ่มทำการตลาดหรือทุ่มเทในการขายไปสู่ลูกค้ากลุ่มนั้น อย่างตัวผมเองตอนที่เพิ่งเริ่มต้นบริษัททัวร์ใหม่ๆนะครับ ผมตัดสินใจทำสินค้าของผมเป็นทัวร์ backpack โดยจะให้บริการทัวร์ที่ไปเที่ยวญี่ปุ่น เหมือนเพื่อนพาไปเที่ยว โดยจะพาไปตามร้านรีวิวแปลกๆ รีรีวิวดังๆ พาไปร้านอาหารแปลกๆ อาจจะต้องไปต่อแถวกินบ้าง ซึ่งร้านทัวร์ปกติส่วนใหญ่เขาจะไม่พาไปนะครับ หรือจะพาไปที่เที่ยวแปลกๆ ที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่เลย ที่บริษัททัวร์อื่นๆเนี่ยเขาไม่พาไป ที่สำคัญเนี่ยผมขายในราคาที่ต่ำกว่าตลาดมากๆเลย สมัยก่อนนู้นนะครับ ทัวร์ญี่ปุ่น หกวัน หกวัน สี่คืน หรือว่า เจ็ดวัน ห้าคืนเนี่ย จะเริ่มต้นขายกันอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ถึง หกหมื่น เจ็ดหมื่น บาท แต่ตอนนั้นน่ะผมหั่นราคาลงมาครึ่งหนึ่งเลย โดยจัดทัวร์ในขายในราคาแค่ สามหมื่นหกพัน บาท สำหรับทัวร์ เจ็ดวัน ห้าคืนนะครับ แต่ก็อาจจะไปตัดต้นทุนตรงอื่น เช่น เราอาจจะไปนอนโฮสเทล แล้วไม่มีรถทัวร์บริการนะ แต่เราจะพาคุณขึ้นรถไฟแบบคนญี่ปุ่นเที่ยวเลย นั่นทำให้เราได้มีจุดแข็งตรงที่ตารางท่องเที่ยวของเราอ่ะจะยืดหยุ่นกว่า เพราะว่าไม่ต้องไม่ต้องไปตามรถบัส เราจะสามารถไปต่อแถวในร้านค้าในร้านอาหารดังๆได้ เพราะเราอ่ะไม่ได้ถึงเราจะไม่ได้จองมา แต่ว่าเราทำการบ้านมาว่าเราจะทำยังไงให้ได้กินร้านอร่อยๆ ร้านเด็ดๆที่คนญี่ปุ่นเขาไปต่อแถวกินกินกัน กลายเป็นว่ามันเหมือนการไปเที่ยวทัวร์แบบ local tour เลยครับ มันเหมือนการพาคุณไปเที่ยวในแบบที่คน local หรือคนญี่ปุ่นในตอนนั้นนะเขาไปเที่ยวกันเลย กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของผมกลุ่มแรกเนี่ยผมก็มองไว้เลยว่าจะเป็นกลุ่มคนที่อายุไม่เยอะนัก คนที่ชอบอ่านรีวิวพันทิป คนที่หาข้อมูลด้านการท่องเที่ยว อยากจะไปเที่ยวร้านแปลกๆ รู้จักร้านอาหารแบบซูชิ อย่างร้านมิโดริซูชิเนี่ย ผมไปมาตั้งแต่เมื่อประมาณ สิบห้า ปีที่แล้ว สิบหก ปีที่แล้วเลย คือเพิ่งเริ่มต้นทำทัวร์ผมก็ไปร้านมิโดริซูชิแล้วอะครับ คือเป็นร้านแรกๆเลยที่ผมไปต่อแถวกิน หรือร้านจังกาล่าราเมงที่ฮาราจูกุเนี่ย ก็พาลูกค้าไปต่อแถวกินมา ซึ่ง ผมรู้ ผมก็เลยคิดว่ากลุ่มลูกค้าของผมเนี่ยต้องเป็นคนที่ค่อนข้างอายุยังไม่เยอะ ชอบหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต รายได้อาจจะไม่เยอะมาก ไม่ได้ต้องการความสะดวกสบาย และยังมีแรงในการแบบขึ้นรถไฟ ลากกระเป๋าไปเที่ยวด้วยกัน ที่เที่ยวแบบตอบโจทย์แบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย ก็เลยมองไว้ว่าลูกค้าอาจจะอายุอยู่ประมาณ ยี่สิบ จนถึงประมาณแบบไม่เกิน สี่สิบ เนี่ย ทำอาชีพแบบอาจจะเป็นพนักงานออฟฟิศ หรือคนที่ทำงานไม่ประจำ ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นฟรีแลนซ์ หรืออะไรก็ตามที่สามารถไปเที่ยวกับผมในวันที่มันไม่ตรงกับวันหยุดมากนักได้ ก็อันนี้เป็น customer persona แบบคร่าวๆของผมในตอนที่เริ่มต้นธุรกิจนะครับ คุณอาจจะมีไอเดียอยู่แล้วว่า customer persona ของคุณน่ะควรจะเป็นคนแบบไหนนะครับ ลองนึกดูดีๆ ถ้าคุณยังนึกไม่ออกเนี่ย ผมอยากให้ขั้นตอนในการหาข้อมูลลูกค้าไว้นะครับ ก็คือ หนึ่ง สำรวจดูคู่แข่งว่าเขาขายให้ใคร โฆษณาในแพลตฟอร์มไหนกัน TikTok หรือเปล่า หรือว่ากลุ่มลูกค้าคุณอยู่ใน Facebook ไอ จี หรืออยู่ตามเว็บบอร์ด ข้อที่สอง ถามเพื่อนและก็ครอบครัวของคุณนะครับ ถามความคิดเห็น ถามใครก็ได้ คนที่อยู่รอบตัวคุณน่ะ เขาอาจจะมีไอเดียแนะนำว่า เออ กลุ่มคนที่อาจจะใช้สินค้าของคุณ หรือแม้กระทั่งเพื่อนของคุณที่ใช้สินค้าคล้ายๆกันอยู่แล้วเนี่ย เขาหน้าตาเป็นยังไง ลักษณะเป็นแบบไหนเนี่ย อันนี้จะทำให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ ขั้นตอนที่สามคือทำ mini survey อาจจะถามคนรอบข้าง หรือให้เพื่อนๆของคุณเนี่ยช่วยกันแจกจ่าย survey ว่าสินค้าแบบไหนที่เขาชอบ หรือว่าเขาซื้อสินค้าแบบนี้ไหม ซื้อจากที่ไหนช่องทางไหน ขั้นตอนที่สี่นะครับ คุณมี Google Analytics ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆให้ใช้ได้ฟรีนะครับ ถ้าคุณมีเว็บไซต์อยู่แล้ว คุณอาจจะกดดูข้อมูล Demographic โดยอาจจะฝัง Facebook Pixel หรือคุณอาจจะเปิดใช้ Google Analytics ในเว็บไซต์ของคุณเพื่อสำรวจดู Traffic ที่เข้ามาก็คือลูกค้าของคุณที่เข้ามาในเว็บไซต์ของคุณเนี่ย หรือถ้าคุณไม่มีเลย คุณก็กดดู Google Analytics ได้ได้เหมือนกันนะครับ เพื่อดูว่าเทรนด์การค้นหาหรือลักษณะคนที่ค้นหา keyword เหล่านั้นเนี่ยคือใครทำอะไรอยู่ที่ไหน จังหวัดไหน ประเทศไหน อะไรแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนที่สองในการหาลูกค้านะครับ ก็คืออยากให้เริ่มจากคนรอบตัวนะครับ ลูกค้าคนแรกของหลาย ๆ ธุรกิจอะ ธุรกิจใด ๆ ก็ได้ในโลกนะครับ มาจากเพื่อน รุ่นพี่ ญาติ คนรู้จัก หรือแม้กระทั่งครอบครัวของคุณเอง วิธีการนะครับ ก็คือเล่าให้เขาฟังว่าเราจะช่วยอะไรในการ เราจะช่วยตอบโจทย์อะไรในชีวิตประจำวันของเขาได้บ้าง ไม่ใช่ว่าเราขายอะไรนะครับ เราอาจจะขอรีวิวแลกการใช้ฟรีครั้งแรกไหม หรือถ้าเขาเป็นเพื่อนของคุณ คุณสนิทมากพอเนี่ย คุณอาจจะให้เขาช่วยโพสต์รีวิว หรือให้ช่วยแชร์ลิงก์ แชร์โพสต์ Facebook ของคุณเพื่อช่วยกระจาย product ของคุณให้เนี่ย ให้คนอื่นทั่วๆไปเนี่ยได้รู้จักมากขึ้นนะครับ บอกได้เลยว่าคนรอบตัวของคุณน่ะคือช่องทางที่คุณสามารถทดลองตลาดได้โดยไม่ต้องเสียเงินนะครับ เป็นช่องทางที่ดีมากๆ แม้กระทั่งร้านอาหารของผมเองตอนที่ผมเริ่มทำร้านอาหารใหม่ๆเนี่ย ผมก็ไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้เลยนะครับ ครอบครัวแล้วก็เพื่อนรอบตัวของผมเนี่ยก็เป็นกลุ่มแรกๆเลยที่มาช่วยอุดหนุนและช่วยรีวิว ช่วยทำคอมเมนต์ ช่วยคอมเมนต์แนะนำติชม ช่วยแชร์โพสต์ แชร์คอนเทนต์ของเพจของผมเนี่ยให้เพื่อนๆรอบตัวของเขาได้รับรู้ แล้วก็มีเป็นฐานลูกค้ากลุ่มแรกวงแรกของผมเลยครับ ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะต้องมีเพื่อนรอบตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณใช้จุดนี้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ผมเชื่อว่าพวกเขายินดีช่วยเหลือคุณอย่างแน่นอนครับ ขั้นตอนที่สามคือคุณต้องทำคอนเทนต์ให้คุณรู้ว่าคุณสามารถช่วยอะไรพวกเขาได้บ้าง เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ไม่มีใครซื้อของจากคนที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ หรือไม่มีใครซื้อสินค้าที่เขาไม่รู้จักมาก่อนนะครับ วิธีทำคอนเทนต์นะครับก็คือโพสต์เล่าเรื่องเคสที่คุณเคยช่วยลูกค้าได้ ลูกค้าของคุณอาจจะเคยมีประสบปัญหาเดียวกัน คุณอาจจะโพสต์เล่าเรื่องเคสเหล่านั้น ซึ่งไอ้ลูกค้าที่คุณเอามาเล่าเนี่ยก็อาจจะเป็นเพื่อนหรือครอบครัวของคุณเนี่ยแหละครับ หรือคุณอาจจะสร้าง TikTok หรือ Reel ทำแบบ how to สั้นๆ ว่ารีวิวสินค้าของคุณเนี่ยใช้แล้วจะกลายเป็นยังไง จะมีประสิทธิภาพอย่างไร จะสามารถตอบโจทย์กลุ่มไหนได้บ้างนะครับ หรือทำโพสต์เปรียบเทียบก่อนและหลังการใช้นะครับ และคอนเทนต์ที่สี่ ซึ่งคุณต้องทำเป็นประจำเลยก็คือการให้ความรู้ก่อนขายว่าสินค้าของคุณเนี่ยมีดียังไง คุณอาจจะแยกย่อยคุณสมบัติของสินค้าของคุณ อย่างทัวร์ของผมเนี่ยมันเป็นงานบริการก็จริง ผมก็ทำเป็นรีวิวโรงแรมว่าโรงแรมที่เราจะไปพักอ่ะมันดียังไง อยู่ใกล้ย่านไหน มีร้านอาหารอะไรอยู่รอบๆ มีร้านค้าอะไรสามารถเดินไปได้เลยในละแวกนั้น หรือรีวิวร้านอาหารที่เคยพาไปในทริปของผมว่าร้านมิโดริซูชิเนี่ยมันอร่อยยังไงแบบรสชาติแตกต่างจากร้านอื่นที่ไทยมากแค่ไหนที่สำคัญราคาถูกมากๆด้วยเป็นซูชิสายพานซึ่งคนญี่ปุ่นก็มากินกันเยอะเลยนะ แล้วก็เปิดภาพให้ดูว่าในร้านเนี่ยเต็มไปด้วยคนญี่ปุ่นมากมายเลยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ คุณอาจจะเริ่มทำรีวิวแรกของคุณน่ะ คุณอาจจะเริ่มทำคอนเทนต์ให้ความรู้ในลักษณะอะไรประมาณนี้ได้ครับ ผมเชื่อว่าคุณมีไอเดียอยู่แล้ว ถ้าคุณเปิดร้านซ่อมมือถือ ก็สอนเช็คแบตเสื่อมไหม หรือสอนวิธีแก้ปัญหามือถือหน่วง หรือถ้าจอดับ คุณซ่อมมือถือให้ดูได้ยังไง เปลี่ยน เปลี่ยนไหม หรือว่าเอาไปแช่ถังข้าวสารก่อนหรือเปล่า อะไรอย่างนี้เป็นข้อมูลความรู้ที่คุณสามารถให้เบื้องต้นได้นะครับ เพราะว่าคนที่จะมา search ข้อมูลอะไรเหล่านี้ ก็คือคนที่มีปัญหาเรื่องเหล่านั้น หรือคนที่มีความสนใจในเรื่องราวประมาณนั้นอยู่แล้ว ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะกลายมาเป็นลูกค้าของคุณนะครับ จำไว้เลยว่าคอนเทนต์ที่ดีอ่ะเท่ากับเครื่องมือที่ดึงลูกค้า โดยไม่ต้องไปตื้อให้ลูกค้ามาซื้อสินค้าของคุณนะครับ ซึ่งเรื่องการทำคอนเทนต์เนี่ยแบ่งแยกย่อยออกไปได้อีกมากมายเลย และเรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักของการทำ digital marketing ในทุกวันนี้เลย ไว้ผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปอื่นๆต่อไปนะครับ ถ้าใครสนใจอยากรู้เรื่องไหนเกี่ยวกับ content marketing เนี่ย คุณลองพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบและตอบโจทย์ขยายความเรื่องที่คุณสนใจให้ฟังอย่างแน่นอนครับ โดยคอนเทนต์เนี่ยอาจจะแบ่งเป็นหลายกลุ่มนะครับ เช่นกลุ่มแรกคือบล็อกหรือวิดีโอโพสต์ให้ความรู้ สอง เป็นวิดีโอรีวิวหรือว่าเป็น how to ต่างๆ สาม เป็น อินโฟกราฟิกน่ารักน่ารักที่ลูกค้ามาเห็น หรือใครก็ตามมาเห็นแล้วเนี่ยอาจจะอยากกดแชร์ไป หรือ สี่ เป็นไลฟ์สอนการใช้สินค้าหรือทดลอง Product สินค้าของคุณให้ดูนะครับ โดยผมอาจจะอาจจะแบ่งย่อยๆให้ฟังตามลักษณะของโซเชียลมีเดียหรือช่องทางการขายนะครับ ก็คืออย่าง Facebook เนี่ยอาจจะเหมาะกับคนวัยทำงาน ถ้าทำ Facebook Page หรือ Facebook Group เนี่ยคุณก็สามารถไปโพสต์ขายสินค้าฟรีๆใน Facebook Group กลุ่มต่างๆ เพื่อโปรโมทเพจของคุณได้ด้วย หรือคุณอาจจะทำ Facebook Page ขึ้นมาเพื่อให้ข้อมูลแนะนำ Product ของคุณในเบื้องต้น และทยอยให้ข้อมูลไปเรื่อยๆ จนลูกค้าเกิดความสนใจแล้วก็จะซื้อสินค้าของคุณในทีหลังนะครับ หรืออย่าง Instagram เหมาะกับคนที่ถ่ายรูปสวยใช้ Story หรือ Reel ที่มันคลิปคลิปสั้นเนี่ยลงใน ไอ จี โดยอาจจะเน้นกลุ่มลูกค้าที่มีความหรูหราไฮโซ ชอบติดตามดารา หรือชอบติดตามแบบไลฟ์สไตล์ การลงคอนเทนต์ในลักษณะนี้เนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ทำให้ดูว่าสินค้าของคุณสามารถไปตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์กลุ่มไหน กลุ่มบุคคลเป็นยังไง Customer Persona กลุ่มคนที่ใช้สินค้าของคุณอ่ะเป็นยังไง ซึ่งอาจจะอยู่ในกลุ่ม Instagram ครับ หรือ TikTok เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ทำคอนเทนต์สนุกๆ กะว่า mass เร็ว เพราะว่ามีคนติดตามอย่างรวดเร็ว เน้นสนุกสนานให้ข้อมูลทีละนิดทีละนิด แต่ว่าความสนุกอะต้องมาก่อน ก็จะดึงดูดกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เพื่อเข้ามาดูคอนเทนต์ของคุณครับ หรือว่า ไลน์ เหมาะกับการสื่อสารตรงๆ ให้ข้อมูลทำ ไลน์ โอ เอ เพื่อยิงโปรโมชั่นไหม หรือให้เพิ่มเพื่อนเพื่อติดตามรับข่าวสารข้อมูลของคุณ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นอีกช่องทางโซเชียลมีเดียหนึ่งซึ่งคุณสามารถทำได้ครับ โดยยังไม่เสียค่าใช้จ่าย ก็ผมเชื่อว่าคุณต้องมีคอนเทนต์ที่ดีอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับ ในการที่คุณจะเริ่มทำธุรกิจอะไร แปลงคอนเทนต์นั้นออกมาให้เป็น ความรู้ให้เป็นหัวข้อต่างๆที่ผมได้เล่าไป ผมเชื่อว่าคุณทำได้ครับ แนวทางที่สี่คือทำสินค้าและบริการให้ทดลองในราคาพิเศษนะครับ ลูกค้าก็กลัวที่จะเสี่ยงในการใช้ Product อะไรต่างๆนานา บางคนอ่ะพร้อมที่จะจ่ายแหละ แต่ว่าไม่อยากจะจ่ายเงินให้กับอะไรที่มันไม่ใช่สิ่งที่ตอบโจทย์เขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องลดความกลัวเขานะครับ อาจจะทำเป็นโปรโมชั่น Soft Launch สำหรับสินค้าของคุณ อาจจะมีราคาเริ่มต้นไหม ราคาที่แบบถูกกว่าราคาปกติที่คุณตั้งใจจะขาย คุณอาจจะกันตรงนั้นนะคิดว่าเป็นงบทางการตลาดก็ได้ หรือถ้าสินค้าของคุณเป็น Product ซึ่งสามารถแยกย่อยได้ คุณอาจจะทำเป็นทดทดลองใช้ฟรี ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำร้านสปา คุณอาจจะมีทดลองนวดหน้าฟรี สิบ นาที เพื่อคุณจะได้ให้ลูกค้าของคุณมาทดลองใช้บริการครั้งแรก แล้วค่อยขายคอร์ส ปกติใน หนึ่ง ชั่วโมง คอร์สสปา หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง ก็ว่ากันไป หรือถ้าคุณเป็นครีม คุณอาจจะให้ทดลองใช้หลอดเล็กๆก่อนไหม ผมอยากให้คุณลองมองว่าในตอนที่เราเพิ่งเริ่มต้นธุรกิจนะครับ สิ่งต่างๆที่เราทำไปตั้งแต่ทดลองใช้หรือลดราคาเนี่ย มันคือค่าการ marketing ที่ส่งตรงไปหาลูกค้าจริงๆ เรามีลูกค้าเราถึงเสียค่า marketing นี้นะครับ ไม่เหมือนกับการยิง ad ทาง Facebook หรือ Google เนี่ย อันนั้นน่ะเราเสียเงินก่อน โดยยังไม่รู้ว่าจะคนที่คลิก ad เข้ามาดูเนี่ยเป็นลูกค้าของเราหรือไม่นะครับ แต่ว่าการที่ลูกค้ามาทดลองใช้สินค้าของเรา หรือมาซื้อสินค้าที่เราลดราคามากๆเนี่ย อันนั้นน่ะคือสินค้าของเราไปถึงมือผู้บริโภคอย่างแท้จริงนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ นักออกแบบโลโก้เนี่ยที่เพิ่งเริ่มทำเนี่ยอาจจะเปิดรับ ห้า แบรนด์แรกในราคาออกแบบโลโก้เพียงแค่ สามร้อย บาท หรือ หนึ่งร้อย บาท หรือออกแบบให้ฟรีเลย เพื่อเอามาทำเป็นแบรนด์ใส่ใน portfolio ของธุรกิจของเขานะครับ หรือคนที่ขายคุกกี้เนี่ยอาจจะเอาบูธคุกกี้ไปแจกฟรีอยู่ที่หน้าออฟฟิศเพื่อให้คนได้ทดลองชิม ถ้าใครถูกใจค่อยติดตามทางโซเชียลมีเดียทั้งหลายเนี่ยแล้วกลับมาซื้อในภายหลังนะครับ จุดเนี่ยมันจะทำให้คุณได้ทั้งรีวิวแรก feedback แรก และทำให้คุณมีความมั่นใจใน Product ของคุณเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ ขั้นตอนที่ห้านะครับก็คือการขอ referral ทันทีจากลูกค้ากลุ่มแรกๆของคุณ ลูกค้าคนแรกมีค่ามากนะ กลุ่มแรกๆมีค่ามากๆ จนถึงทุกวันเนี่ยผมยังจำชื่อจำหน้าลูกค้าทัวร์ที่ไปทัวร์แรกของผมได้ทุกคนนะครับ และยังเป็นเพื่อนกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ด้วยนะครับ เพราะที่เขาสำคัญน่ะเพราะเขาพิสูจน์ว่าของของเราอ่ะขายได้จริงนะครับเราอาจจะขอให้ลูกค้าคนแรกของเราเนี่ยช่วยแนะนำเพื่อนหนึ่งคนได้ไหม หรือให้ส่วนลดเพื่อนใหม่หรือ cashback สำหรับคนที่แนะนำลูกค้าคนถัดไปมาให้ หรือเราถ้าเราไม่อยากจะแจกเงินหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราอาจจะทำเป็นโพสต์ขอบคุณลูกค้ากลุ่มแรกๆของคุณพร้อมแท็กให้เขาได้แชร์ด้วย ซึ่งอันนี้บอกได้เลยว่าคนที่ใช้บริการของเราได้ถูกใจบริการของเราจนเราสามารถทำ quote ขอบคุณเขาได้เนี่ยเขายินดีช่วยแชร์แล้วก็บอกต่อเพื่อนๆของเขาอย่างแน่นอนครับ อันนี้เป็นกลยุทธ์ที่ใช้ได้เสมอเลยในการหา referral จากกลุ่มลูกค้าของคุณนะครับ ลูกค้าที่มาจากการแนะนำนะครับ ก็จะเชื่อใจง่ายขึ้น ปิดการขายได้มากกว่า เพราะว่า กลุ่มเพื่อนๆของเขาหรือกลุ่มคนที่เขารู้จักเนี่ยได้ทดลองใช้บริการของเรามาแล้วนะครับ อันนี้คือ กลุ่มลูกค้าวงถัดไปถัดจากเพื่อนของคุณ ครอบครัวของคุณเนี่ยจะเป็นกลุ่มลูกค้าวงที่กว้างมากขึ้นครับ มาจาก referral marketing ขั้นตอนที่หกนะครับคือ หลังจากที่คุณเริ่มมีลูกค้ากลุ่มแรกๆแล้วเนี่ยคุณต้องสร้างความน่าเชื่อถือให้เร็วที่สุด คนไม่ซื้อสินค้าของคุณนะครับ ไม่ใช่ว่าของไม่ดี แต่เป็นเพราะว่าเขาอะยังไม่มีความมั่นใจในตัวสินค้าของคุณ คุณจะสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าคนใหม่ๆของคุณได้อย่างไร ก็คือคุณต้องมีตัวตน ไม่มีใครอยากซื้อสินค้าจากคนที่เขาไม่รู้จักนะครับ คุณต้องทำเพจ ไอ จี Facebook TikTok เว็บไซต์ ให้ดูมีความน่าเชื่อถือ ให้คุณดูมีตัวตน เป็นคนที่เขาสัมผัสได้ครับว่า เออ อันนี้ไม่ได้โกง ไม่ได้หลอก แล้วจ่ายเงินไปจะได้ของตามที่ว่ามาจริงๆ คุณต้องมีรีวิวจากลูกค้าของคุณ ลูกค้ากลุ่มแรกๆของคุณเนี่ย ถ้าคนไหนที่มีแนวโน้มว่าถูกใจบริการของคุณ คุณทำ คุณอาจจะขอรีวิวจากเขาเป็น testimonial เล็กๆ สั้นๆ หรือคุณจะทำโพสต์ขอบคุณเขาในจากขั้นตอนที่แล้ว คุณรวบรวมสิ่งเหล่านี้มาแปะอยู่ในเว็บไซต์ หรือมารวมอยู่ในช่องทางโซเชียลมีเดียของคุณนะครับ เพื่อให้ลูกค้าคนถัดไปเนี่ยได้อ่านรีวิวพวกนี้ได้รู้จักตัวตนของเรามากขึ้น ขั้นตอนต่อไปก็คือคุณต้องใส่รูปตัวจริง เบื้องหลัง เบอร์โทร ช่องทางการติดต่อเนี่ยต้องชัดเจน ติดต่อได้ง่าย ยิ่งสมัยนี้เนี่ย personal branding เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ลูกค้าซื้อ สินค้าจากตัว personal branding การที่คุณจะทำให้บริษัทของคุณน่ะเป็นที่รู้จักยากกว่าการที่คุณจะเอาตัวของคุณเอาหน้าของคุณน่ะไปใส่ใน personal branding ให้ลูกค้าทำความรู้จักได้มากกว่า ลูกค้าจะได้เห็นว่าคุณน่ะคือใครมีลักษณะเป็นอย่างไร มีความน่าเชื่อถือไหม เป็นคนกลุ่มเดียวกับเขาหรือเปล่า เพราะว่าถ้าคุณเป็นคนกลุ่มเดียวกับลูกค้าของคุณนะครับ หรือลูกค้าของคุณเชื่อว่าคุณเป็นคนกลุ่มเดียวกันเนี่ย เขาจะเชื่อในคำพูดของคุณว่า เออ คุณน่ะมีไลฟ์สไตล์เดียวกับเขา มีความชอบเดียวกับเขา สิ่งที่คุณขายอยู่อ่ะก็จะตอบโจทย์เขาได้จริงๆครับ การสร้างความน่าเชื่อถืออีกอย่างหนึ่งก็คือคุณต้องเก็บ ไลน์ โอ เอ ของลูกค้าของคุณนะครับ เพราะคนที่ติดตาม ไลน์ ของคุณ คือคนที่อยากจะสื่อสารกับคุณนะครับ มันต่างกับการที่ คนกดไลค์ใน Facebook ของคุณ คนกดไลค์ใน Facebook คือคนที่อยากจะเห็นข้อมูลของคุณ คนที่อยากจะอ่านข้อความของคุณ แต่คนที่ติดตามคุณใน ไลน์ โอ เอ อ่ะคือคนที่พร้อมจะสื่อสารกับคุณนะครับ อยากจะคุย อยากจะสอบถาม อยากจะซื้ออะไรก็ตามจากคุณ อันนั้นเป็นกลุ่มลูกค้า ซึ่งเป็นหัวกะทิที่สุดแล้วที่คุณจะรวบรวมมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆลูกค้าของคุณ คุณสามารถสร้างความน่าเชื่อถือโดยการให้เขาแอดไลน์ของคุณนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆเลย และขั้นตอนที่เจ็ดเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ แต่ว่าต้องทำนะครับ ก็คือการทดลองเล็กๆ แต่ต่อเนื่อง ทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่เป็นการโพสต์ การทดลองแจกสินค้า หรือ การรับรีวิวจากลูกค้าเป็นสิ่งเล็กๆที่เราสามารถทำได้ แต่ว่าหลายคนอาจจะลืมไปว่ามันต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับ บางคนโพสต์ครั้งเดียวแล้วก็เงียบ ก็คิดว่ามันไม่ work แต่ความจริงแล้วก็คือมันยังไม่พอนะครับ เพราะว่าคุณลองกดดู list ที่อยู่ในโพสต์ของคุณน่ะ Facebook ปิดกั้นมากๆเลย ตอนนี้หลักสิบหลักร้อยก็หรูแล้วนะครับ การที่จะโพสต์ list จะมี list ถึงหลักพันเนี่ย ในโพสต์ที่คุณขายสินค้าเนี่ยบอกได้เลยว่ายากมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นทุกๆโพสต์ทุกๆ list เนี่ยมันกลายเป็นว่าเพจอะไรก็ตามก็จะเจอปัญหาคนกดไลค์น้อยนะฮะ สองสามคน สี่คน ห้าคน สิบคน การที่คุณจะมีคนกดไลค์หลักร้อยหลักพันได้เนี่ย คือคุณอาจจะต้องสร้าง branding สร้างความน่าเชื่อถือในตัวสินค้าของคุณมาค่อนข้างมากในระดับหนึ่งแล้วเลยทีเดียว ซึ่งคุณต้องจับทางได้แล้วว่าคอนเทนต์อะไรที่มันจะถูกใจแฟนเพจหรือว่าผู้ติดตามโซเชียลมีเดียของคุณ ซึ่งมันก็ต้องเริ่มจากการทดลองเล็กๆในทุกๆวันเนี่ยแหละครับ สิ่งที่ต้องทำให้ต่อเนื่องนะครับ ก็คืออาจจะโพสต์วันเว้นวันหรือวันละสองครั้ง ถ้าใครเป็นแอดมินเพจอยู่ในตอนนี้จะเห็นว่า Facebook เนี่ยเขามีทำ weekly goal ให้เราด้วยนะครับ อย่างของผมเนี่ยต้องโพสต์สัปดาห์หนึ่งอะคือ ห้าสิบ โพสต์เลยนะครับ เขาโหดมากๆเลยแบบ ทางผมช่วยกันปั่นคอนเทนต์นะ <laughs> ปั่นโพสต์มา เพื่อทำทำให้ weekly goal ของผมว่าบรรลุทุกๆทุกๆสัปดาห์นะ คุณลองคุณลองกดดูนะ มันจะมีกดมันจะมีให้กดดูได้นะใน Insight ของ Facebook ของคุณนะครับ หรือคุณอาจจะต้องทดลองหลายๆแคปชั่นหลายๆแบบ อาจจะทดลองในช่วงเวลาต่างกันไหม หรือทำคอนเทนต์แนวที่ไม่เหมือนกันไหม เป็นอินโฟกราฟิก เป็นโพสต์ให้ความรู้ เป็น reel เป็นวิดีโอสั้นๆ เป็นวิดีโอสนุก เป็นวิดีโอซีเรียส หรือเป็นดราม่าอะไรก็ตาม หรือเป็นวิดีโอเกาะกระแส โพสต์เกาะกระแสอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องลองทำคอนเทนต์ซึ่งมันเข้ามือคุณอะพอมันเข้ามือแล้วคุณทำแล้วมันก็จะรู้สึกว่ากลุ่มลูกค้าของคุณน่ะก็จะรับรู้ได้ครับ แล้วก็จะติดตามคุณจากความเป็นตัวตนของคุณ ซึ่งเขามองว่าเอออันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการครับ แล้วคุณก็ต้องเรียนรู้จากโพสต์ที่คนสนใจเยอะๆ แล้วก็ทำซ้ำในแนวใกล้เคียงต่อยอดมันออกมาให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ คุณไม่ต้องลุ้นเลยว่าคุณจะดังในทันที แต่ต้องเริ่มจากทำให้คนเริ่มจำเราได้ก็ถือว่าคุณน่ะประสบความสำเร็จในระยะยาวแล้ว นี่คือหน้าที่ของคนที่เริ่มทำธุรกิจอ่ะต้องเริ่มทำครับ อันนี้เป็น เจ็ด ขั้นตอน ซึ่งผมอยากจะฝากเอาไว้ให้เพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจใหม่เนี่ยเข้าใจว่าเออเราจะหาลูกค้ากลุ่มแรกๆยังไง บอกได้เลยว่าถ้าคุณทำ เจ็ด ขั้นตอนนี้แล้วเนี่ย คุณไม่มีทางว่างไปทำอย่างอื่น หรือต้องคิดอะไรแน่นอน แค่ทำคอนเทนต์ลงในทุกๆวันเป็นประจำนะครับ ผมเชื่อว่าก็กินเวลาช่วงแรกของการทำธุรกิจของคุณไปแทบจะทั้งวันแล้วทีเดียวครับ ขอเพิ่มอีกนิดนะครับ ก่อนจบเนี่ยมาดูกันว่าข้อผิดพลาดอะไรที่ นักธุรกิจมือใหม่มักจะทำกันนะครับ ข้อหนึ่งก็คือไม่ได้โฟกัสกลุ่มเป้าหมายนะครับ ไม่ว่าคุณจะขายสินค้าอะไรก็ตาม จะขายแมสแค่ไหนก็ตามเนี่ย ถ้าคุณยังไม่มีแรงไม่มีทีมที่ใหญ่ขนาดนั้น อย่าพยายามขายลูกค้าให้ทุกคนนะครับ ไปโฟกัสกลุ่มเฉพาะจาก customer persona ของคุณเนี่ย โฟกัสไปที่กลุ่มนั้น แล้วก็ทำคอนเทนต์ไปสื่อสารไปหาคนกลุ่มนั้น เพราะว่าการที่คุณทำกว้างอะไรที่กว้างเกินไปอ่ะ มันจะทำให้ message ไม่ชัด แล้วก็ไม่ตรงใจใครเลย แล้วคุณก็จะเสียแรงในการทำคอนเทนต์เหล่านั้นมากๆเลยครับ ข้อผิดพลาดที่สองก็คือใจร้อนเกินไปนะครับ อย่าคาดหวังกับ Marketing ที่เร็วเกินไป มันต้องใช้เวลานะครับ และอย่าเปลี่ยนกลยุทธ์บ่อยเกินไป ก่อนที่เราจะรู้ผลนะ เราต้องให้เวลากับมัน หนึ่งอาทิตย์ หนึ่งเดือน หรือ สามเดือน เพราะว่าคอนเทนต์แต่ละแบบอ่ะ ก็จะมีการวางกลยุทธ์ที่จะ ที่จะวัดผลความสำเร็จของแต่ละคอนเทนต์อ่ะไม่เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นคุณอย่าใจร้อนครับ ข้อผิดพลาดที่สามก็คือไม่ดูแลลูกค้าเก่า ไปโกยหาแต่ลูกค้าใหม่โดยลืมลูกค้าเก่าซึ่งเป็นแหล่งรายได้ ซึ่งเป็นคนที่รักในแบรนด์ของคุณเชื่อใจในแบรนด์ของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ การที่เอาลูกค้าเก่ากลับมาเป็นลูกค้าที่ซื้อซ้ำง่ายและประหยัดต้นทุนกว่าการที่เราจะไปหาลูกค้าใหม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อผิดพลาดที่สี่ก็คือไม่วัดผลทำไปเรื่อยๆ ทำโพสต์ไปเรื่อยๆ ไม่ดูไม่อ่านคอมเมนต์ ไม่กดดู Insight ว่าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราคนอายุเท่าไหร่อยู่จังหวัดไหนพูดภาษาอะไร หน้าตาของเขาเป็นยังไง ยิ่งถ้าคุณเพิ่งทำเพจใหม่ๆเนี่ย คนกดไลค์มีไม่เกินหลักสิบหรอกครับ คุณกดเข้าไปดูโปรไฟล์ของเขาไหมว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงใช่ลูกค้าของคุณจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณไม่วัดผลอะไรเลยอ่ะ ทำอะไรอ่ะมันก็จะไม่ได้ผลแล้วมันเหมือนเป็นการปาเป้าเปะปะไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นข้อผิดพลาดสี่ข้อซึ่งผมอยากจะฝากไว้นะครับ สรุปง่ายๆในตอนจบนี้นะครับ ก็คือธุรกิจที่เพิ่งเริ่มเนี่ยถ้าอยากหาลูกค้าได้เร็วต้องเริ่มจากการเข้าใจว่าลูกค้าไม่ได้ซื้อเพราะคุณอยากขาย แต่เพราะ เพราะว่าเขาอ่ะอยากจะได้คำตอบ จากคนที่เขาเข้าใจเขาว่า เราจะสามารถตอบโจทย์อะไรให้ลูกค้าของเราได้บ้างนะครับ ถ้าคุณได้ไอเดียจากพอดแคสต์นี้ลองเลือก หนึ่งถึงสอง อย่างไปลงมือทำภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ แล้วคุณจะรู้ว่าลูกค้าคนแรกของคุณน่ะไม่ได้ไกลอย่างที่คิด ถ้าคุณคิดว่าคอนเทนต์เนี่ยมีประโยชน์โปรดช่วยกดไลค์ กด Subscribe Channel ของผม หรือช่วยแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณ หรือถ้าคุณมีไอเดียว่าจะมีขั้นตอนอะไรอีก ซึ่งคุณใช้ในการหาลูกค้ากลุ่มแรกๆในธุรกิจของคุณ ช่วยคอมเมนต์เอาไว้เพื่อให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยได้ลองอ่านเพื่อเป็นไอเดีย สนับสนุนพวกเขาในการหาลูกค้าคนแรกๆของธุรกิจของพวกเขาได้ครับ สำหรับวันนี้รายการ Entrepreneur หนึ่งศูนย์หนึ่ง ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ ผมเต๋อนะครับ วันนี้สวัสดีครับ